UTnewJourney สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะพาไปเที่ยวเมือง Busan ประเทศเกาหลีใต้ และเมือง fukuoka ประเทศญี่ปุ่น ในช่วงปลายเดือนตุลาคม ถึงต้นเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ตามไปเที่ยวกับพวกเราด้วยกันนะครับ สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ไหน แปลว่าอะไรอ่ะ
สวัสดีทุกคนไง
อ๋อเหรอ
วันนี้เรามาทัวร์เก้าวัดที่ไหนนะเต้ย
วันนี้วัดแยดงฮงยงซา
อะ
วัดแยดงอะไรนะ แฮดง
แฮดงยงซา
อืมวัดนี้ทำไมนะ
วัดที่อยู่ติดกับ
ที่ที่สวยๆ อยู่ติดทะเล เดี๋ยวต้องเดินไปถึงตรงเจ้าแม่กวนอิมอ่ะ
เจดี
เออ
เจดีเดินทางปลอดภัย
อ๋อ นี่ทำกันบ้านมาแล้วนะ
ฮะ
ทำกันบ้านมาแล้วด้วย
ใคร
อึ้งไง
ไม่อ่าน
อ๋ออ่านเอาอ่านออกด้วยเหรอ
ฮะ
มีภาษาอังกฤษ
เออชอบฟิ
เราถ่ายอย่างกับรูปภาพ
ฮะ
สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ที่ไหน สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่วัดฮงแด
ฮงแดไม่ใช่ฮงแดดิแฮดง
ไม่ใช่อะไรนะ แฮดงยงกึนซา
เออยงกุนซา
อ่า ที่ Busan นะจ๊ะ
อยู่ริมทะเล
ทะเลเลยวัดอันยองโยโรบุน
อยู่ระบูน ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรนะ
วันนี้มาที่วัด
เออ
ด้านโน้นด้านโน้นต้องดูด้าน
ด้านโน้นนะ โอ้ย้อนแสงเต็มเต็มโยโบ รู้แต่ว่าตอนนี้งูเห่าเพียบ เป็นไงมั่ง วันนี้เรามา <laughs> เสียงตอนมากับตอนลง
เฮ้ยสบายสบายชิวๆ
กำลังไปไหนกันจ๊ะเนี่ย
เรากำลังจะไปที่เราจะไปนั่งรถไฟปุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปิ๊ก อะไรคือปุ๊กปิ๊ก อธิบายชาวช่องหรือว่า
แฮอุนเด
แฟนคลับเอฟ ซี ให้หน่อย
รู้จักปะรถไฟ
นี่ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย
เอออันนี้น่ารัก
ไปยืนซิไปยืนซิถ่ายวิดีโอหน่อย
เราไปนั่งรถไฟพวกนี้ไง Sky Train
เออ
Sky capsule
เออ Sky capsule
นี่ไง Sky capsule ไปได้เลย
กะว่าจะได้สีอะไร
จะนั่งจากมิโปไป Cheongsapo นะคะ
Yeah.
อ่า ได้จองตั๋วมาแล้วตั้งแต่ จองตั๋วจากบ้าน
อืม
เราได้เลขเอ่อคิว ยี่สิบหก เดี๋ยวรอก่อนรอลุ้นว่าเราจะได้สีอะไร โอเค
เลขอะไร
스카이캡슐 열한 시 삼십 분 고객님 입장 시작하겠습니다. 번호 잘 듣고 나와주세요. We enter start eleven thirty. 대기번호 일 번 고객님, red card number one.
ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่
ฮัลโหล
Sky capsule เนาะใช่ไหม
เออใช่ จากสถานีมิปโป
ที่อะไรอะ
ไป Cheongsapo
ไป Cheongsapo ใช่
อยู่แถวแถวหาดแฮอึนแดเดี๋ยวให้ดูหาดแฮอึนแดสวยมาก
ใช่
เดี๋ยวค่อยไปตอนเย็น
ใช่ใช่ใช่นู่นไงสะพาน
เออไหนกวางลี อ่าโอเค ถ่ายเราดีกว่า นี่วันที่วันนี้วันที่อะไรนะ
สามสิบ
สามสิบตุลา
สามสิบตุลา
พรุ่งนี้ก็จะได้มี
สองห้า
วันฮาโลวีน
พรุ่งนี้ป่ะ
พรุ่งนี้ไงอ่า
อ่าอ่าอ่า
เออเออเออ
โอเค
ยืนจนขาแข็งเมื่อยยืนจนจะหลับจะกลับมาได้ตอนนี้
รอสิบเอ็ดโมงครึ่งใช่ไหม
เออ
สิบเอ็ดโมงครึ่งได้ขึ้นเที่ยงครึ่ง
เออ
โอเค
โอเคสวัสดี
ฮัลโหล เห็นคนเดินอยู่ข้างล่างด้วย
เออ
ขนานไปกับเอ่อ ทะเล
แผนกล้องไปดูทะเลเนี่ยว้าว กว้างไกลสุดลูกหูลูกตา
ได้ไว้ความเป็นเกาหลีมากจ้ะ ต้องเจอไอ้นี่ด้วยนะ แท่งปูนอย่างเงี้ยนะ
อืม
กันคลื่นอ่ะ
อืม
แล้วก็เจอ lighthouse
เป็นไงอยู่จะ
นี่กำลังจะไป
เป็นยังไงบ้างโอ้สะพาน เราจะผ่านปุ๊กปิ๊กมา
นี่ก็สนุกดีนะ ใช้ได้แล้ว
อะไรอ่ะ
ดูวิว ดูวิว อันเดียว นี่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 
อะไรอ่ะ อ๋อสะพานสะพาน
ศูนย์หนึ่ง ที่แฮอึนแด
มันเป็นยังไงนะ
เนี่ยดู <laughs> ตึกข้างหลังแค่
อ่า
ตึกข้างหลังก็สะท้อนน้ำสวยงามมากเลยตอนกลางคืน ตอนนี้หนาวมากแล้วก็หิวข้าวมากไปกันเถอะ
ไปเลยเหรอ อ่ะไปไปก็ไป
ไปไปเถอะ
ไปไหนอ่ะเอออย่างเงี้ย ไปไปไป
บ๊ายบาย